ฉากต่อมา เราจะนำสายตาท่านผู้ชมมาพบกับ หมู่บ้านชนบท หรือว่าหมู่บ้านทุ่งสามัคคี หลังจากที่นายพูน ได้กราบทูลเรื่องราว แก่องค์พระมหากษัตริย์ พระองค์ได้มี พระประสงค์ อยากที่จะเสด็จด้วยพระองค์เอง เพื่อที่จะมาถามสารทุกข์สุขดิบ เรื่องราวปัญหาน้ำท่วม ของหมู่บ้านทุ่งสามัคคี และในขณะที่ พระองค์ได้ลงเสด็จลงมาเยี่ยมประชาชน ก็ได้พบความหายนะ ด้วยอุทกภัยเป็นอย่างมาก สร้างความอกสั่นฝันผวาให้แก่ประชาชน เหล่านาประชาราษฎร์เป็นอย่างมาก เมื่อพระองค์เสด็จมา นายพูนก็ได้กราบทูล แต่พระมหากษัตริย์ว่า ภายในสถานที่ทุ่งสามัคคีแห่งนี้หรือหมู่บ้านทุ่งสามัคคีแห่งนี้ ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งมีนามว่าตาหลวงหมื่น ซึ่งเป็นที่ศรัทธาของประชาชนเป็นอย่างมาก หลังจากที่ องค์พระมหากษัตริย์ ได้ลงมาในพื้นที่ก็ได้มาที่วัดของตาหลวงหมื่น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ครูโปรดติดตามครูชนบท ต่อมาสิครับ รู้ว่าตาหลวงนั้น ว่ารักแวดล้อม รู้ว่าท่านว่านักรักแวดล้อมโครงการพร้อมยาวยืด โอ้ว่ามีพืชผล ดินอุดมต่างสมบูรณ์พูนล้นกาประชาชนต่างแสนรัก โอ้ว่ากษัตริย์นักพัฒนา งานคนหลวงดีจริงๆ ยิ่งน่าแลงโอ้ยเองตรงเนทาง โอ้ว่าแก้ปัญหา เมฆร้อนชื้นคือฝนที่ฝนมาเกิดคุณค่า ทั่วทั้งเขต โอ้ว่าเกษตรกรอศิโรราบกราบตรงหน้า ว่าท่านผู้มีฤทธิ์ โอศิโรราบกราบตรงหน้าผู้มีฤทธิ์อภิญญา โอ้ว่าอาจารย์สมอง กราบนมัสการครับหลวงพ่อ
ไม่ทราบว่าเป็นใครมาแต่ไหนอย่างนี้
ผมคือองค์พระมหากษัตริย์ครับ ผมอยากที่จะมาในหมู่บ้านทุ่งสามัคคีครับ ผมได้รับการกราบทูลจากนายพูนซึ่งเป็นทหารองครักษ์องค์คนใกล้ชิดของผมครับ นายพูนได้กราบทูลว่าตอนนี้ หมู่บ้านทุ่งสามัคคีเนี่ย ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากครับหลวงพ่อ
ดีเหมือนกัน วันนี้องค์กษัตริย์ไม่ถือเนื้อถือตัว นี่กษัตริย์นักพัฒนาโดยแท้ เนี่ยทุกๆ อย่าง เข้าถึงประชาชนนะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆ ตั้ง 4,000 กว่าโครงการ ท่านได้สร้างไว้หมด ดีจริงๆ มีกษัตริย์แบบนี้ถือว่าเป็นบุญของคนไทย มีความสัมมาคารวะ มีพระจริยวัตรที่งดงาม หายากปะนี้หายาก แต่ไอ้ตัวนู้ ตัวข้างหลังนู้ไม่ใช่รู้ท่าไหน กับพระสงฆ์องค์เจ้าแก่ที่ไหว้ไม่มี
พูน
Good morning ไอ้ไรอะ Good morning ไอ้ไร Good morning ภาษาอังกฤษเนี่ย นี่บวชนานไม่ได้เรียนหนังสือบู เอ้ย บวชจริง บวชนานๆ ไม่รู้ว่าเคยได้แล้วไหมนุ งานการไม่ทำเป็นพระบวชแล้ว ไอ้ยา เช้าเย็นเพลนอนบ่ายพักผ่อน เย็นเล่นเฟซบุ๊ก ใครว่าใคร ว่าพระ ว่าพระ ว่าพระแค่ไหนลูก ว่าพระแค่เร็วๆ ดู เต็มหนังโคน เลวกันไปเลยว่าพระเต็มหนังโคน พระนครนู้นเช้าเย็นเพลนอนบ่ายพักผ่อนเย็นเล่นเฟซบุ๊ก ไอ้ยา มาต้น ไม่รู้พระบางใบไม้ได้ พันพรือลูก พระบางใบไม้หมายความว่าเช้าเย็นเพลสวด วันเย็นตัดหยวกให้หนัง ดับพานเบิกโรงกัน พระไหนก็ลูก ว่าพระบางใบไม้ สมภารตัดหยวกให้หนัง ทั้งใหญ่ทั้งยาวเท่าของสมภารปั๊บ เลย พระสงฆ์องค์เจ้าบาปลูกเอ้ย อย่าเที่ยวยอ อย่าเที่ยวว่า ไอ้ ขอบพระคุณผู้สนับสนุน คุณเยอะ ไอ้ มาท่าน มาพบพ่อหลวง ไอ้ ไหนก็ ไอ้ จิตหมอนสักอันที่พ่อหลวง ไอ้ไรก็ลูก ว่าขอจิตหมอนสักอัน ไม่มีแล้ว หมดแล้ว เอาไปไหนหมด ฮะ เอาไปไหนหมด ไอ้แจกหมดแล้ว อ๋อ อันนะ จิตหมอนหมด ไหนก็เบอร์สักดูดิ
พูน เขาเป็นสมณเพศ สมณสารูป เราต้องรู้จักที่ต่ำที่สูงนะพูน เรามาวันนี้เรามาราชการบ้านเมืองนะพูน อย่าลืมสิ หลวงพ่อครับ วันนี้ผมอยากจะถามหลวงพ่อว่าตอนนี้หมู่บ้านทุ่งสามัคคีเนี่ย ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอะไรเป็นอย่างมาก ประชาชนต้องการอะไรนะครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ลูก ประชาชนนี่แกว่าเละเละเลวเนี่ย เรื่องอื่นไม่มีไร นอกจากเรื่องดินสไลด์ น้ำท่วมเนี่ย อุทกภัย น้ำท่วม เกิดมากมายภาคใต้ โดยเฉพาะกะทูนนี่ลูก กะทูนนี่น้ำท่วม ตายกันทั้งเป็นเบือ แกว่าดินสไลด์ลงมา
ไม่ทราบว่าหลวงพ่อจะมีอะไรให้ผมช่วยเหลือบ้างไหมครับ ผมทราบมาว่าหลวงพ่อเป็นพระเกจิที่ชาวบ้านภาคใต้ให้ฉายาว่าเทวดาแห่งภาคใต้อะครับ ชาวบ้านบอกว่าหลวงพ่อเป็นพระที่มีอภิญญา มีวาจาสิทธิ์ พูดอะไรเป็นอย่างนั้น ผมอยากถามหลวงพ่อ หลวงพ่อต้องการอะไรบ้างครับ
ไอ้ต้องการเลย ต้องการให้ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนี่ ถ้าพันพรือก็มาช่วยแลนะ สร้างเขื่อนสร้างเลย อย่าให้น้ำท่วมนะ อย่าให้ชาวบ้านต้องเกิดเหตุเศร้าโศกเศร้าสลดพันนี้แล้ว เวลาฝนตกน้ำมาพันพรือก็ได้รับมือกันทันนะ
อย่างนั้นเลยครับหลวงพ่อ
อันนี้อื่นไม่ต้อง ไม่ใช่ที่ขอเลย
ถ้าอย่างนั้นก่อนที่ผมจะกลับไปหลวงพ่อครับ ผมอยากที่จะขออะไรหลวงพ่อสักอย่างครับ
ขออะไรอะลูก
ผมอยากที่จะขอให้หลวงพ่อเป่ากระหม่อมให้ผมเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
อ้าย ถ้าต้องเป่าหม่อมไปแล้ว ท่านก็หมดศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ฮะ ท่านก็เขาถือว่าเป็นเทวดาเดินดิน ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ที่ให้สามัญชนคนธรรมดาเป่าหม่อม มาต้อง เอาพันนี้ละ เอามือมา เดี๋ยวพระนำมนต์ให้
ครับ
เอาเพื่อความเป็นสิทธิ์เป็นชัย ก็ให้โชคดี
ครับ แล้วผมจะมากฐินและถวายผ้าไตรหลวงพ่อนะครับ
เจริญพร กราบนมัสการอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็จิตมอนเลยก็เดี๋ยวก็ไม่ได้ ไอ้ยา ไอ้ที่ทำพรือที่ ไอ้ตังโทษติ้นยังมั่งไหมพ่อหลวง ตังโทษติ้นหมดแล้ว ไปไหนหมดพ่อหลวง ฮะ ไปไหนหมด ไอ้ช่วยชาวบ้าน สร้างถนนหนทางเนี่ย ในหมู่บ้านภาคใต้เนี่ย จังหวัดนครศรีธรรมราชสร้างหมดแล้ว โอ้ยยา พ่อหลวงแกศักดิ์สิทธิ์เล่งเลยเป็นนั้น เอาพันนี้พ่อหลวง ในฐานะผมเป็นองครักษ์คนใกล้ชิดขององค์พระมหากษัตริย์ ผมขอให้พ่อหลวงอวยพรให้ผมสักบท ให้รับพรนะลูก อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ขอให้ร่ำให้รวย มีเงินทอง มีข้าวของ คิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมาดปรารถนา สาธุ พ่อหลวงแกศักดิ์สิทธิ์ ถือว่าวาจาสิทธิ์ คนคอนให้การเคารพนับถือ คนภาคใต้ให้การเคารพนับถือ วันนี้ได้พรวาจาจากพ่อหลวงวาจาสิทธิ์ ต่อไปนี้ผมจะร่ำและจะรวย โอ้ สาธุพ่อหลวง ไปได้ลูก
โอ้ ดุจโพธิสัตว์จำแลง โอ้ แปลงกายกา พอดุจโพธิสัตว์จำแลงแปลงกายการพระทัยท่านทรงเปี่ยมล้น พอพรยิ่งใหญ่ พระปรีชามหาราชของชาติไทย ศูนย์รวมใจไทยทั้งมวล โอว่าล้วนศรัทธา พระราชดำริมีหลายงานหลายโครงการหลวง พ่อห่วงพระราชศาสนา พระเสด็จจากอารามตามศรัทธา ออกจากกางขาองค์ผู้มี แล้วว่าผู้มีธรรม แล้วหนังจากกางขาองค์ผู้มี แล้วว่าผู้มีธรรม